ถ้าคุณชอบภาพยนตร์ อยากสร้างหนังเป็นของตัวเอง อยากสร้างเรื่องราว กำหนดท่าทางตัวละครให้เคลื่อนไหวได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพยนตร์หนังสั้น แอนิเมชันโฆษณา ต้องไม่พลาดคอร์สนี้ค่ะ คอร์ส Unreal Engine สร้างภาพยนตร์แอนิเมชัน คุณสามารถที่จะสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันคุณภาพสูงแบบนี้เองได้ โดยเราจะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่การจัดฉากนำเข้าตัวละคร กำหนดท่าทางตัวละคร การเพิ่มเอฟเฟกต์ การปรับแสงในภาพยนตร์ การจัดมุมกล้องแบบภาพยนตร์ ให้คุณยกระดับการสร้างแอนิเมชันที่สมจริง เหมือนกับภาพยนตร์จริงๆ คุณสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานจินตนาการได้อย่างเต็มที่ที่คอร์สนี้นะคะ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างเป็นซีนแอคชั่นต่างๆ ในภาพยนตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดต่อสู้นะคะ เราจะสอนการขยับเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งนะคะ ให้ตัวละครของเราเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วก็มีชีวิตแบบนี้เลยนะคะ ราคาเปิดตัวคอร์สนี้นะคะ เพียง สองสี่เก้าศูนย์ เท่านั้นนะคะ ก่อนที่เราจะปรับเนื้อหาให้เข้มข้นมากขึ้น ราคาเต็มของเรานะคะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ เพราะเราจะใส่เนื้อหานะคะ เกี่ยวกับการสร้างแอนิเมชันนะคะ ให้ครอบคลุมมากที่สุดในคอร์สนี้เลยนะคะ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการนำเข้าตัวละครนะคะต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะสร้างหนังของคุณเองได้นะคะ สามารถสมัครได้แล้ววันนี้นะคะที่ Donovan Art CG